เอ้ย บททดสอบอะไรวะ โอ้ อะไรอะ
เรือสำเภามาอับปางแล้วรอด300 คน
สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นตี 5วันนี้นะคะมีทริป300ยอดไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเห็นใน TikTok ว่าที่300ยอดเนี่ยมันมีการล่องเรือมีอะไรเกิดขึ้นทริปในวันนี้คุณแม่ของดิฉันนะคะก็เป็นคนวาง plan อย่างดีนะคะเขาส่งมาในไลน์เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เลิศมากนะคะวันนี้จะเป็นยังไงบ้างหนูจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะโอเคทุกคนเจอกันบนรถค่ะ พร้อมแล้วค่ะทุกคนซึ่งรถที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือ
วันนี้เราจะ
คันนี้
เล่น200 โลถึงประจวบคีรีขันธ์
พบกันนะคะที่ประจวบวันนี้เราจะแงนกันไปนะคะ ล้อเล่น
จะรอเล่นทำไมวะ
ไป Let's go let's go เราจะไปอีกบ้านหนึ่งนะคะ ซึ่งนั่นคือบ้านหลังแรกของเราบ้านเกิดนั่นเอง อยู่ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลนะคะ
10 โล
หนึ่งซอย ไปดูกันไปดูกัน อาแบงค์รีวิวบ้านหน่อย
บ้านของใครไม่รู้ เรามาหาเขา
อะไรวะโอเคมาแบงค์วันนี้เราจะ ไปไหนกันบ้าง
ไปกินข้าวครับแล้วก็ไปทะเลข้าวคลุกกะปิทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วไปกินข้าวมันไก่ต่อ3 มื้อใน2 เวลา เจอกัน
นี่ยังไงจ๊ะพ่อ เรามาถึงอะไร
ทำเท่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันก่อน
เอง ดี
ไป
ซึ่งวันนี้ก็ดูแบบ คนน้อยอยู่นะเงียบๆหรือว่าเรามาเช้า เพราะว่าส่วนใหญ่ตรงนี้มันเป็นแกงใต้ แล้วแกงใต้ตอนเช้าก็คิดเอาแล้วกัน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมากินกัน <laughs> นี่ไงเล่าอาหารเช้าไงล่ะ
แน่นจุก
หนึ่งสองสาม เอ้ย
เฮ้ยลอสแองเจลิสครับวันนี้เรามาอยู่ที่ลอสแองเจลิสครับ
อะไรอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงทะเลปรานบุรีแล้วนะคะเขาตะเกียบ
ห่อต่อมาก
ร้อนมาก โอเคหัวหินพูดผิดจ้ะ แดดเวลาประมาณ9 โมง 10 โมงนี้เป็นอะไรที่ แผดเผามากนะคะ อากาศดีนะแต่ว่ามันร้อนไปนิดนึง โหทุกคนทะเลตอนนี้ร้อนมากตาลายเลยนะคะแล้วก็ ขึ้นรถมาเปลี่ยนสถานที่
ไปคาเฟ่กันนะ
ซึ่งเรากำลังจะโยกย้ายไป เหมือนเดิมคาเฟ่ <laughs> เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในปราณบุรีเนี่ยไม่ค่อยมีนอกจากว่าเราจะพักรีสอร์ทสวยๆหรือว่าเราจะเดินทะเลเป็นหาดส่วนตัวของรีสอร์ทนั้นถ้าเรามาเที่ยวเฉยๆอ่ะ มันก็คือว่าร้อนวันนี้ก็ล่องลอยทริป <laughs> ช่วงกลางวันจะเป็นล่องลอยอะ เพราะว่าเป้าหมายเราคือตอนเย็น <laughs> ล่องลอย day วันนี้ โหลทุกคนตอนนี้เรามาอีกหาดหนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้ร้อนไปนิดหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็คือหาดทรายน้อยนะคะหาดทรายน้อยอยู่ไหนวะ หัวหิน
ไม่เขียนว่าปากน้ำปาน
เออปรานบุรีค่ะพูดผิดไม่สามารถทำ YouTube ท่องเที่ยวได้เลย ก็เป็นมั่วๆซั่วๆไป แต่มาดู อากาศดีนะ น่าอาบแดดมากทะเลน่าเล่นมากทุกคน ล่องลอยเดย์นะคะวันนี้ระหว่างรอไปล่องเรือ ก็ล่องลอยกันก่อนละกัน ตามนั้นทุกคน <laughs> ทำอะไรต่อดีนะ <laughs> เพราะว่าก็เราก็ไม่ได้เตรียมชุดจะมาเล่นทะเลหรืออะไรเพราะว่า ดูจากทรงนี้ก็คือว่า ดำแน่นอนวันนี้แวะมากี่ที่ละแบงค์
สามที่ละ
แล้วเป็นไงบ้างฮะรีวิวหน่อย
ร้อนแต่เช้าทุกที่เลย
อุ้ย หยาบคายมาก ตอนนี้ค่ะเราก็ย้ายมาอยู่ที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งในปราณบุรีนะคะซึ่งบรรยากาศดีมากแม่เป็นคนเลือกนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า Forget Me Not อยู่แถวๆปราณบุรีหัวหิน ดีมากอยู่มีชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีแต่ต้นไม้เค้กอุ้ย ถือว่าได้พักก็จะนั่งอยู่ที่นี่สักพักใหญ่ๆนะคะ
เออจริง
ก่อนที่เราจะไปล่องเรือกัน เมื่อไหร่จะได้ล่องเรือ ทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นอะไรใหม่ๆมากเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ300ยอด แล้วเราก็กำลังจะ เหมาเรือเข้าชมถ้ำอุทยานถ้ำอะไรสักอย่าง ถ้ำพญานครนะคะ ไปค่ะ ร้อน ลุยไปเลยจ้าทุกคนค่ะ ทุกคนคะตอนนี้คืออะไรวะ บททดสอบอะไรวะ อยู่ดีๆก็มาต้องลุยทะเลแล้วก็ไป นั่งเรือนะคะ ทางที่วันนี้ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาลุยทะเลนะคะก็เป็นอะไรที่ใหม่ มากเลยเปียกแล้วตอนนี้ feel เล่นน้ำทะเล ข้ามมาเลย ชีวิตกำลังทดสอบอะไรเรา <laughs> ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรอยู่ ทุกคนคะเราก็นั่งเรือมาลงตรงหาดแหลมสาลา
เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวคนรู้ แล้วบอกว่าหาดไอ้นี่
หาดลับเหรอ
หาดใต้หาดใต้
หาดแหลมสาลานะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในถ้ำพระยานคร พรชิวา คือวันนี้เหมือนเรามาติดเกาะนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวติดเกาะ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ plan ไว้ ระหว่างรอไง ไปเรื่อยทริปสุดๆนะคะ แล้วก็วันนี้ได้นั่งเรือมาเข้าถ้ำ
ไม่ไหวไปเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ เหวนรก อุ้ยต้องขึ้นด้วยอ่ะ ขึ้นเขา ท่อนแรก สีหน้าของคนช็อกนะคะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเราไม่ต้องเดินขึ้นเขา คิดว่ามาเที่ยวสบายๆชิลๆเดินถึงถ้ำเลยสรุปนี่ค่ะ ไปกันต่อ ชุดแบบไม่พร้อมเดินอะ
เป็นป่าอันนี้ เอามือไพล่หลังไว้แล้วก็มัน
โอ้ อยู่ดีก็ได้เดินป่าเฉยเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรใหม่ๆในชีวิตมาก น้ำตกแห้ง แห้งจริง ว้าว วันนี้แสงไม่มี ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีสัญญาณด้วยนะคะ เขาบอกว่าช่วงที่ดีที่สุดก็คือช่วงหน้าหนาวเพราะว่าแสงอะจะตกลงมาลงตรงศาลพอดีก็จะสวยแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีแสง ก็ถือว่าได้เดินเข้ามาถึง จุด แลนด์มาร์คของพญานครแล้วนะคะนี่ คือถ้าแสงลงมันจะสวยมากทุกคนวันนี้ก็ ถือว่า first time โอ้จริงๆเขามีจุดของเขา ถึงแล้วค่ะถึงข้างล่างแล้วในที่สุดถือว่าวันนี้เป็น mission ใหม่ๆและ complete ด้วย ทุกคนเลยแล้วเราก็จะต้องรีบแล้วเพราะว่าตอนนี้ประมาณ บ่ายสองครึ่งแล้วเรานัดล่องเรือ4 โมงที่บอกว่าล่องลอยตอนนี้ไม่ล่องลอยแล้วตอนนี้เร่งรีบแล้วค่ะ เราจะไปล่องเรือกันต่อนะคะคือตอนนี้ เหนื่อยมาก อะไรใหม่ๆหลังจากนี้อาจจะมีการเดินเขาต่อไปก็ อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีพบกันนะคะ300 ยอดฟิน ถึงแล้วจุดหมายของเรา
ปานไต่ลงมามันก็จะมาอยู่ตรงนี้หมด
มาแล้วนะคะ เรามาล่องเรือกันแล้วค่ะแดดก็คือเป็นใจมากๆนะคะ
ก็เนี่ยที่มาของเพลง ที่มาของเพลงกุ้งสุธิราช
เพลงอะไร
ปลาเยอะปลาน้ำจืด
นี่ไง ชมทุ่งไง ก็เนี่ยมันคือทุ่งใช่ไหมแล้วเราก็ชม ก็เป็นชมทุ่ง
โหทุกคนแดด <laughs> ถึงแล้วนะคะได้ล่องเรือนะคะ4 โมงเป๊ะๆที่300 ยอดนะคะจะพาทุกคนไปดูวิวกัน Let's go วู้ 300 ยอดค่ะ ทุกคนมันสวยมาก อุ้ยน้ำแบบสวยมาก สวยมาก สวยมาก
น้ำระบาย
อะไรอ่ะ ยืนทำไมอ่ะ
ไม่ให้ท่วม
นี่ไงเข้าทางนี้ไง
อ๋อ นี่นะคะ คือเขาจูบกัน อุ๊ยเขาจูบกันจริงๆด้วย แหงนมองดู ดูอะไรคะคุณลุง
ดูเขาจูบกัน
เออ
นะ เราแอบดูเขาจูบกันนะ
หนึ่งสองสาม เออ
เคยชาวบ้านเขาเรียกทะเลสาบ แต่เคยเอาประมงไปวิจัยหน้าดินตรงนั้นมันเค็ม
ไปทะเลก่อน
สวยมากทุกคนคุ้มค่าสุด
ขึ้นฟัง
ๆชน
เขาไม่ต้องนี่อะกระดึงเขาขึ้นไปเลย
โอ้ย จุดสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็นวัด พุทธอุทยานธรรมสถานถ้ำเกาะไผ่ เป็นจุดสุดท้ายของการล่องเรือในวันนี้นะคะ สวยมาก300ยอดพี่ เหมือนเราอยู่ป่า อเมซอนนะทุกคน ที่นี่นะคะ เป็นทะเลมาก่อน แล้วก็จริงๆแล้วเรียกว่า จริงๆแล้วเขา300ยอดเรียกว่าอะไรนะคะ
300 ยอดครับ มันเป็นตำนานเขาว่ามาก่อนมันเป็นทะเลแล้วเรือสำเภามาอับปางแล้วรอด300 คน
แล้วก็เพี้ยนไปกลายเป็น 300ยอด
ไป 300 ยอด
แต่มันก็เหมือนมี300ยอดจริงนะคะ เพราะว่าเขาเยอะมาก
เขานับไม่ได้100 ยอดทั้งที
อ๋อ
จริงๆนะ300 ยอดในประวัติอ่ะ
อันนี้ก็มาไหว้พระใช่ไหมคะ
ใช่สำนักสงฆ์นี่เราก็สร้างเมื่อพ.ศ. 2500 ตรงนี้
โห นกเงือกใช่ไหมคะ
นั่นนะตรงเนี้ยก็ทำ
ใช้แรงมาก อะไรแบบเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง นี่ฮะ
เออได้ด้วย
ครับมื้อเย็นของเราวันนี้แซ่บหลาย นี่ หน่อแตก ลุยดงเลยว่ะ มึงก็โดนถูกนะ
หมูป่าทุกคนเหมือนหมูป่าเลย โอ้สวยมาก
นี่เราอยู่ใน Jurassic World ภาค 4นะครับ ตอนนี้เรากำลังหาที่ถ่ายทำใหม่ ที่ตอนสนุกมากครับ ตอนนี้เราสเกลโลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เย้สเกาโล เด็กนิเทศ จบเรียบร้อยนะคะสำหรับทริปล่องเรือในวันนี้
จบแล้วทริปในวันนี้ลาไปด้วยส้มตำนะคะ มื้อเย็นของเราแซ่บๆไปเลย ถึงแม้ว่าในวันนี้จะไม่ได้เป็นไปตาม plan ที่วางไว้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราใช้เวลาร่วมกับครอบครัวได้คุ้มมากๆ วันนี้มีความสุขมากๆค่ะ เป็นวันที่สนุกที่สุดวันหนึ่งเลย ผจญภัยมาก มาฟังแม่กันค่ะ
วันนี้ happy ไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
<laughs> bye bye ก่อน bye bye ก่อน ถือว่าทริปนี้เป็นการเที่ยวที่คุ้มค่า แล้วก็สนุกมากๆ แนะนำนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะ คือพอตอนนี้ดิฉันเป็นหวัดจ้ะ เมื่อไหร่จะหายก็ช่วย